ครับผมน้ำเดือดนะครับผมอันนี้เป็นร้านหมูนะครับผม ครับเตรียมพร้อมตลาดท่าดินแดงครับพี่น้อง โอ้เสียแบบนี้เลยครับผมมาขึ้นแล้วครับผม
ก็ไม่หมด
โอ้วันนี้กินคนเดียว
วันนั้นก็กินคนเดียว
ครับผม วันนี้ก็กินคนเดียวเนาะพอดีเลยกับหมูขึ้นพอดีเลย
ผักกันเลยว่าผักกันเลย
ครับผม
ไม่มีฟันนะ
โอ้ลองตัดชิมดูก่อนก็ได้
เนี่ย
เป็นไส้ ครับได้ เดี๋ยวตัดชิมก่อนได้
กรามก็ไม่มี
เป็นไส้ตันอย่างเงี้ยก็ผ่านแล้วเปื่อยเนาะเปื่อยมาแล้วเนี่ยไส้ตัน แล้วก็ถ้าเป็นไส้ก็ เดี๋ยวให้น้องตัดดูไอ้ ตัดใส่ปลาชิมมึงจะ
ไม่เป็นไรไม่ต้อง
เอาครับ
ผมเอานิ่มๆเลย
เอานิ่มๆส่วนมากก็นิ่มๆ เป็นนิ่มๆเนี่ย แบบนี้เนาะถ้าเป็นเนื้ออย่างเงี้ยนิ่มๆเลยเข้าไปเลยครับแบบไม่ต้องเคี้ยวมากเลย เป็นพวกปอดม้ามพวกนี้จะเปื่อยพอดีนะครับผมเป็นลิ้นแนะนำเนาะเนื้อลิ้นแบบเนี้ยเปื่อย ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ตลาดท่าดินแดงครับผมพี่น้อง ไม่ได้ว่าจะเป็นหูนะครับเป็นเนื้อ หูเนื้อเปื่อยเนื้อลิ้นเป็นกระเพาะนะครับผม ตับแล้วก็ปอดนะครับผมครบเพียบพร้อมนะครับผมแล้วก็หัวใจ ครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะเปิดร้านแป๊บนึงครับผมครับผม ครับผมโอ้เห็นแต่ไลฟ์เพิ่งเห็นตัวจริงครับตัวจริงกับไลฟ์เหมือนกันไหมป้า อ๋อเหมือนกันเนาะตรงปกอยู่เนาะ โอ้ตรงปกพระจันโอ้ตัวจริงกับไลฟ์ตรงปกอยู่ครับพระจันครับผมครับร้านหมูพร้อมแล้วครับเป็นพี่น้อง อยู่กับเชฟบอลนะครับผมสำหรับมื้อนี้
ผมสวัสดีครับวันนี้ที่ตลาดท่าดินแดงฝากมาอุดหนุนด้วยครับผมสวัสดีครับ
ครับป๋าเลือกได้เลยครับผมขออนุญาตครับ